สื่อสารข้อมูลระหว่างชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชาเห็นด้วยตาจะรู้ว่าใครพูดจริงค่ะ วันนี้ประเทศไทยค่ะนำเอกอัครราชทูตแล้วก็อุปทูตรวมทั้งหมด สิบเอ็ด ประเทศ แล้วก็ทูตทหาร ยี่สิบสี่ ประเทศนะคะ ยี่สิบหก คนค่ะ ลงพื้นที่ในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมมีประเทศอะไรบ้างนะคะ สร้างความเป็นจริงแล้วก็สร้างข่าวที่เป็นจริงค่ะให้กับประเทศไทยในเขตชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชาค่ะ ซึ่งก็จะมีสวีเดน จีน มาเลเซีย สหรัฐอเมริกา ปากีสถาน รัสเซีย ลาว แคนาดา ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น เวียดนาม อิตาลี เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ บรูไน อินโดนีเซีย สิงคโปร์ อินเดีย เยอรมัน เกาหลีใต้ เยเมน และฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะ การนำคณะทูตลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพื้นที่จริงในครั้งนี้นะคะ ส่งผลถึงสถานการณ์ที่เป็นจริง และก็เป็นข่าวจริงนะคะ สู่สายตานานาชาตินั่นเองค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก ซึ่งวันนี้เราต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ